ก็มีทนายความบางคนก็บอกว่าเนี่ยไม่มีกำหนดเลื่อนไม่มีกำหนดไม่จริงครับอย่าไปฟัง นะครับช่วยอัปเดตลุงพลด้วยตะกี้เพิ่งให้สัมภาษณ์ช่อง8ไปช่อง8เขาก็ถามเรื่องคดีลุงพลคดีลุงพลมันก็ว่ากันไปตาม พยานหลักฐานนะครับตำรวจเขาก็สอบสวนอยู่สักพักเดี๋ยวก็ส่งอัยการ นะครับไม่ต้องไปเป็นห่วงแล้วขอให้มั่นใจครับตำรวจลองไปขอศาลออกหมายจับแล้วมั่นใจเขาต้องสั่งฟ้อง 100% อยู่แล้ว นะ ถ้าเขาไปขอออกหมายจับแล้วแสดงเขาก็ต้องเชื่อว่าน่าจะได้กระทำความเพราะนั้นเขาก็ต้องสั่งฟ้องลุงพล นะ โดยหลักทั่วๆไปก็สั่งฟ้องไปก่อนส่วนอัยการจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องก็ต้องติดตามกันต่อไป ก็มีทนายความบางคนก็บอกว่าเนี่ยไม่มีกำหนดเลื่อนไม่มีกำหนดไม่จริงครับอย่าไปฟัง นะครับ นะคดีลุงพลตำรวจเขาทำตามหน้าที่ไปเดี๋ยวสักพักเขาก็ส่งอัยการ นะครับเนื่องจากผู้ต้องหาได้ประกันตัวมันก็ไม่มีเวลาเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมตัว นะครับมันไม่มีเวลาเรื่องเพราะได้ประกันตัวไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ นะ เดี๋ยวเขาก็ส่งอัยการไม่ต้องห่วงแล้วครับคดีไปอัยการ แล้วผมก็น่าเชื่อว่าอัยการน่าจะออกคำสั่งฟ้องก็ไปเจอกันที่ศาล นะครับก็อย่าไปบิดไปเบือนอะไรกันเยอะเลยครับ นะกองเชียร์ต่างๆนะครับอย่าไปบิดเบือนเยอะ นะส่วนใหญ่ก็เพจปลอมเฟซปลอมชื่อปลอมทั้งนั้นไอ้พวกที่วิจารณ์เนี่ย ชื่อจริงก็ไม่กล้าหรอก นะใช้แบบชื่อปลอมเพราะนั้นคดีลุงพลไม่ต้องห่วงนะครับ นะลุงพลก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตอนนี้ไม่ใช่ผู้กระทำความผิดก็ต้องไปสู้เอา ถ้าสู้ชนะก็หลุดแพ้ก็ติดคุกก็ชีวิตก็แค่นั้นนะลุงพล นะครับ ลุงพลรู้ดีเองครับหนึ่งได้ทำร้ายนักข่าวหรือเปล่า นะตัดต้นไม้หรือเปล่าในป่าสงวนบุกรุกป่าหรือเปล่า นะเอาไม้มาฆ่าแต่มาไม้หวงห้ามมาอยู่ในความครอบครองหรือเปล่า ฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่าพาน้องชมพู่ขึ้นเขาหรือเปล่าลุงพลรู้อยู่แก่ใจ ว่าทำหรือเปล่ามันชัดเจน นะถ้าเราคิดว่าเราทำเราก็รับผิดไม่ทำก็สู้คดีไป นะแต่ถ้าทำผิดแล้วสู้ ถ้าศาลเกิดมีพยานหลักฐานมีอะไรชัดเจนก็ติดคุก แต่ถ้าลุงไม่ได้ทำลุงพลลุงก็รอดมีคนถามเยอะผมก็พูดตรงไปตรงมานะครับนะการถูกดำเนินคดีเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเราอย่าไปฟังอะไรใครเยอะ นะครับเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำผิดหรือเปล่า นะไม่มีใครรู้หรอกว่าลุงพลเนี่ย นะได้ทำร้ายร่างกายนักข่าวอมรินทร์หรือเปล่าเนี่ยลุงพลรู้อยู่แก่ใจว่าทำหรือเปล่า ตัดไม้ในป่าสงวนหรือเปล่า บุกรุกป่าหรือเปล่านะครับ นะเอาไม้มาฆ่าแต่มาอยู่ในความครอบครองหรือเปล่า นะ ฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่าลุงพลรู้ดีอยู่แก่ใจ คนอื่นไม่รู้หรอกทนายความก็ไม่รู้ นะครับ นะครับ การสู้คดีมันก็ดีไปอย่างถ้าเราไม่ทำผิดเราก็หลุดคดีแต่ถ้าเกิดว่าเราทำผิดแต่เราไปได้ทนายเก่ง นะและทนายเก่งก็หาช่องว่างกฎหมายช่องว่างพยานหลักฐานแล้วสู้คดีจนหลุดไอ้แบบนั้นถ้ามันหลุดได้ก็ดีแต่ทนายความทุกคนนะครับ ก็ต้องมีจรรยาบรรณไม่ใช่ว่าโอ้โห นะผู้ต้องหาทำผิดสู้จนหลุดไอ้แบบนี้มันก็ นะเรื่องจรรยาบรรณมันก็ต้องถูกตั้งคำถาม ว่า ถ้าเรามีจรรยาบรรณหรือไม่เราทำงานเพื่อเงินหรือไม่มันก็คำถามก็จะไปยังทนายความคนนั้นอาจจะร่ำรวย มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสามารถ อาศัยช่องว่างของคดีความรู้ความสามารถประสบการณ์ทำผิดยังหลุดอย่างเงี้ยก็โอเคก็ดังได้ชื่อเสียงได้เงินได้ทองแต่ จรรยาบรรณ นะครับจรรยาบรรณมันจะมีไหมก็โดนตั้งคำถามทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวใช่ไหม ผู้สูญเสีย ลูกเขาต้องตายฟรีหรือไม่อันนี้มันก็มีคำถามตั้งไป ถ้า อาศัยช่องว่างจนสามารถ ช่วยคนร้ายหลุดคดีได้แต่ที่ผมพูดเนี่ยก็หมายถึง หลักการทั่วไปของการเป็นทนายความ นะครับ เข้าใจนะ ถามมาก็ตอบไป นะครับใครมีเรื่องอะไรถามมาวันนี้วัน เอาการพนันออนไลน์ให้มันได้ก่อนเถอะ เข้ามาในไลน์ก็มีครับมีนะใครมีหลักฐานอะไรที่จะช่วยให้ผมให้คนไปแจ้งความหรือดำเนินคดีได้ก็บอกนะครับช่วยกันครับ แต่พนันนี่มันเป็นเรื่องร้ายแรงมาก นะครับมีเรื่องอะไรโควิดนะฮะนะครับ นะครับ ทุกคนก็ลำบากนะตอนนี้ ทำไมไม่จับเจ้ามือล่ะครับถ้าไม่มีเจ้ามือตำรวจเขาจับอยู่นะครับแต่มันจับไม่หมด นะทั้งเจ้ามือทั้งคนใบ้หวยนี่มันเป็นกระบวนการเดียวกันหมด ต้องจับให้หมด ตำรวจก็กำลังจับเพราะนั้นใครมีเบาะแสนะครับ นะส่งมาให้ผมได้ไหมครับ นะคนที่บอกว่าให้จับเจ้ามือใครมีเบาะแสส่งมามีหลักฐานมีอะไรผมจะได้แจ้งให้ตำรวจไปจับ นะครับ คนที่ชักชวนเล่นการพนันคนหนึ่งก็ตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำก็คือเสี่ยโป้ฮะ นะ นะครับ เอาแม่น้ำหนึ่งมาเป็นสายเพื่อจับเจ้ามือหวยไม่ดีกว่าเลยครับก็เขาไม่ยอมบอกนี่ครับ นะเท่าที่ผมได้ทราบจากตำรวจก็เขาไม่ยอมบอกว่าใครคนไหนยังไงก็เขาไม่ได้ให้ความร่วมมือถ้าเขาให้ความร่วมมือก็ดีนะครับจะได้การไม่เป็นพยาน นะครับเพราะการจุดธูปการใบ้หวยเนี่ยมันทำให้กระตุ้นให้คนอยากเล่นการพนัน นะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ หวยใต้ดินเป็นทางเลือกของคนจนอ๋อนะครับนะมันมีกี่คนนะครับที่จะถูกหวยนะแทงไปเนี่ยหนึ่งในกี่ล้านนะ นะครับเข้าใจครับเข้าใจครับ นะครับไม่อยากให้มีการเล่นการพนันเลยส่วนตัวผมนะด้วยความเคารพนะส่วนใครอยากจะแทงหวยใต้ดินก็ตามสะดวกผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย นะครับ เว็บการพนันเกลื่อนอันไหนก็แจ้งมานะครับ ใครมีข้อมูลมีอะไรบอกนะครับผมจะได้ไปแจ้งตำรวจต้องช่วยกันอ่ะถ้าเราไม่ช่วยกันลำบาก นะครับ นะครับมีอะไรใครอยากถามอะไรก็เจอนะครับ มีทุกโรงงานมีทุกหมู่บ้าน นะครับนะก็หวยใต้ดินนะครับมันไม่ควรเล่นนะ ครับนะคิดดูนะมีเงินเดือนนิดเดียววันๆไปติดหวยมีโอกาสถูกน้อยมาก นะครับเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่านะครับอันนี้ก็ฝาก นะครับ นะครับทั้งคนขายคนโดนเพยถ้ามีหลักฐานก็บอกมานะมันจับยากเหลือเกินเนี่ย นะครับ นะครับ ก็ดูนะครับดูกันต่อไป ทำไมน้ำมันแพงก็นั่นแหละที่ต้องถามพลเอกประยุทธ์ เศรษฐกิจแบบนี้ทำไมน้ำมันแพงลดราคาได้ไหมฝากพลเอกประยุทธ์นะ ฝากพลเอกประยุทธ์ดูนะครับ เรื่องโรงงานระเบิดที่ไหนล่ะครับ ลอตเตอรี่ก็ถูกยากหวยใต้ดินก็ถูกยากนะครับ นะไม่จำเป็นอย่าไปเล่นการพนันนะมันไม่ได้ทางดีนะครับใครนับถือศาสนาพุทธก็มีอยู่แล้วอบายมุข นะครับ นะครับ เราก็ควรจะจับทั้งเว็บการพนันเจ้ามือหวยเถื่อนนะใครมีหลักฐานอะไรก็บอกมานะครับผมจะให้ทีมงานไปดำเนินคดีนะครับ นะครับไม่ดีแล้วครับเรื่องหวยเรื่องอะไรพวกนี้นะ สำนักงานผมก็ห้ามนะใครเล่นหวยใต้ดินผมก็จะไล่ออก นะเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นอบายมุข พอเล่นหวยติดการพนันต่างๆก็เดี๋ยวก็ทุจริตนะครับ อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องโควิดเยอะๆครับตอนนี้ก็กำลังมีคำถามว่าจะอนุมัติให้มีการใช้เครื่อง นะตรวจโควิดที่สามารถตรวจเองได้ไหมก็ดูกันต่อไปนะครับจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องคับคั่งไม่ต้องมานอนรออยู่ข้างถนน หรือข้างวัด นะก็ให้สามารถที่จะตรวจโควิดได้เองนะครับ หวยลาวหวยฮานอยมีทุกวันตอนเย็นครับถ้ามีหลักฐานก็ช่วยนะส่งมาเดี๋ยวผมจะให้คนไปแจ้งความ นะช่วยกันหน่อยครับ อบายมุขจะได้หมดไปจากประเทศไทย วันนี้ติดเชื้อเท่าไหร่นะครับโอ้โหวันนี้เท่าไหร่นะครับ 9,539 คน นะครับติดเชื้อนะฮะ ตาย 86ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ โอ้ 9,500 เนี่ยก็เยอะนะ จุกรู จับเมียผมไปด้วยครับอาจารย์ แทงแต่หวยใต้ดินทุกวันอันนี้แหละครับวันๆเนี่ยดูงานไม่ทำแทงแต่หวย นะ พอโดนหวยแดกก็จะมาแทงผัวต่ออีกชุกครู่นะครับ คือไม่ดีนะครับการเล่นหวยใต้ดินนะใครชอบก็ชอบไปแต่ส่วนตัวเนี่ย นะผมเป็นคนธรรมะธรรมโมผมไม่เอาไม่ชอบ นะครับ นะครับนะยังไงก็ต้องจับนะมีบ่อนมีอะไรใครรู้จักเจ้ามือหวยใต้ดินมีพยานหลักฐานครบถ้วนส่งให้ผมได้ไหมล่ะ inbox มา เดี๋ยวผมให้คนไปแจ้งความจับเลยมีไหมครับ นะเจ้าที่ไหนโรงงานไหนใครเป็นเจ้ามือหวยมีหลักฐานอัดคลิปเสียงมานะเดี๋ยวผมให้คนไปแจ้งความจับ เมียตำรวจบางคนขายหวยใต้ดิน ไม่ต้องจ่ายส่วยจริงหรือไม่เอานี่เขาว่าเอาหลักฐานมาเลยเมียตำรวจที่ไหนโรงพักไหน นะครับเอามาเลยครับ ระวังโดนลงขันเด้อใครจะลงขันครับ นะครับ ถึงโรงพักก็หลุดครับอาจารย์ หวยกล่องก็เยอะ เจ้ามือหวยใต้ดินแดกหมดแทนที่จะทำขึ้นบนดิน นะครับ ที่ตรวจโควิดมีค่าแต่รัฐบาลไม่ซื้อค่ะ เยอรมันมีกล่องหนึ่ง800 บาทแต่ถ้านำเข้ามาบ้านรวมภาษีน่าจะพันกว่ากล่องหนึ่งมี5 อัน อ๋อนี่คุณแฟนเบน นะครับบอกเลยเยอรมันนะกล่องละ800เครื่องตรวจโควิดนะตรวจเองได้เลยก็ดีนะครับ รัฐบาลก็ ปล่อยให้เขานำเข้าเสรีเลยประชาชนก็ไปซื้อกัน นะครับกล่องละ800กล่องละพันกว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะได้ตรวจเขาเองไม่ต้องไปนอนรอนั่งรออยู่ริมถนนข้างวงข้างวัดดูแล้วมันทุเรศทุลัง